รวมข่าวล่าสุดของหงส์แดงโดยหงส์เดี่ยวไม่เดียวดายประจำวันพฤหัสที่ สิบสี่ พฤศจิกายน โอมาร์ มาร์มุชเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ฟอร์มดีที่สุดในยุโรปในฤดูกาลนี้ โดยยิงได้ สิบเอ็ด ประตูและแอสซิสต์อีก เจ็ด ครั้ง จากการลงเล่นในบุนเดสลีกาเพียง สิบ นัดเท่านั้น นักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล และดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลยังคงต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้เซ็นสัญญากับตัวเขา แต่ถ้าดูตามรายงานของบิลนั้น หงส์แดงได้เริ่มเจรจากับมาร์มุชแล้ว และกำลังเป็นทีมที่มีโอกาสสูงสุดในการที่ได้ตัวนักเตะคนนี้มา ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอาจเรียกร้องเงินมากถึง หกสิบ ล้านยูโรหรือ ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับการขายนักเตะชาวอียิปต์คนนี้ ลิเวอร์พูลกำลังทำการยื่นเรื่องเรียกร้องค่าชดเชย หากแมนซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อกล่าวหา หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อ และสโมสรอื่นๆอีก สาม แห่งก็กำลังทำเหมือนกัน กองกลางของเรอัลโซซิดัดอย่างซูบิเมนนี่ยังคงเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลแม้ว่าเจ้าตัวจะเคยเปลี่ยนใจไม่ย้ายทีมมาในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม โมซาลาห์ได้กล่าวชื่นชมผู้เล่นร่วมทีมลิเวอร์พูลของเขาทุกคนว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมระดับโลก โดยเฉพาะอลิสันและแอนดี้โรเบร์ตสันที่อยู่ข้างตัวเขาขณะให้สัมภาษณ์ ลิเวอร์พูลได้แต่งตั้งเดวิดบรีนเป็นนักกายภาพบำบัดคนใหม่เพื่อช่วยเหลือทีมของสล็อต เคอร์ติสโจนได้บอกว่าความรักที่เขาได้รับจากอาร์เนอ สล็อตและทีมงานโค้ชของเขาเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้ดีและทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในช่วงหลังๆนี้ รายงานจากสเปนระบุว่าคาร์โล อันเชลอตติผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดกำลังเครียดอย่างหนักเพราะกลัวว่าทีมเขาจะถูกลิเวอร์พูลอาจจะเละเทะดูไม่ได้ในการที่จะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เจมส์แมคคาเนลกองกลางลิเวอร์พูลได้กลับมาฝึกซ้อมร่วมกับฮาวิเอร์ เอลเลียตอีกครั้งซึ่งถือเป็นข่าวดีสำหรับนักเตะหนุ่มคนนี้ จบข่าว สวัสดีครับ